สบายดี สบายดีตอนเช้า สบายดีตอนเช้า พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านเนาะ ทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วนะ ตอนเช้าที่หมู่บ้านเผ่าตองเหลือง มื้อนี้ภารกิจของเฮาก็สิเฮ็ดหลายอย่างอยู่ อาจจะเป็นอันน่ะ เฮ็ดอันนั้นให้แม่เฒ่าแพทย์ เฮ็ดบ่อนกินข้าว โดยสิให้สักจึกเป็นคนเฮ็ดเนาะ เราไปเบิ่งนำสองบ่าวสักจึกเด้อ เราจะเฮ็ดโต๊ะกินข้าว แล้วก็เพิ่นก็ได้ย่างออกมากินข้าวอยู่นอกหั้นหน่อยหนึ่งเนาะ เฮาก็ นี่ก็เป็นมื้อตอนเช้าเนาะ บรรยากาศดีๆ เนาะ สบายดีทุกคนเนาะ อยู่ทางฝั่งใดคอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อ รับชมอยู่ทางประเทศใด รับชมอยู่ทางจังหวัดอะไรเนาะ ตื่นแล้ว สบายดีน้องเต้า น้องยง ยุกยิกงิกขึ้นมาหมดทุกคนเนาะ Good morning. Good morning. Good morning. โอ้ ตอนนี้ก็ยัง 6 โมงเช้าอยู่เนาะ Good morning. โอ้ แม่เฒ่ามีเพิ่นก็ลุกมานึ่งข้าวแต่เช้าเด้อ เดี๋ยวนี้คักแล้วแม่นบ่ งวมนี้เติม นี่ โอ้ ข้าวเย็นบ่เช้านี่
กินให้มันแช่
บ่เป็นกินแล้ว เออ มันเย็นแนวหลายแล้ว อุ่นสองเทื่อแล้ว ก็เลยว่าบ่นั่นแหละเนาะ
เย็นหันบ่ได้อุ่นเบื่อ
เอา เปิดเพลง นะครับ เปิดเพลง เอามาแต่ไส อ้าว เปิดเพลงเสียงดังเลยลูก เดี๋ยวเราเฮาสินะ เอาเบียร์มาตอนนี้เนาะทุกคน ตอนเช้าเนี่ย ใส่สะเบา นี่นะ เฮามีเกียบอันนี้มานี่แล้ว กาใส่เบียร์ไว้เด้อ ใส่ละเลียนไว้ นี่ฮะ นี่ ถุงอันน่ะ ถุงยางใส่เบียร์ใหม่ เบียร์มะของนี่เขาสิเอาใส่ถุงปะไว้ กาไว้ แล้วเอาไว้ปลูกเนาะ เอาไว้ปลูกไก่นี่ จัดสถานที่หลังจากเกี่ยวข้าวก่อนแล้วค่อยเบิ่ง อันนี้มะเขือ มะเล่นบ่นี่เนาะ มะม่วงเด้ เบี้ยมะม่วงมัน นี่ก็แม่นเนาะ เอาสีกาใส่ถุง เอาใส่ถุงไว้เลย มื้อเช้านี่ ยง น้องยง น้องยง ลูกมอดเพลงได้บ่ มอดเพลงได้บ่ มันเข้ากองนี่แล้วมันสิเบิ่งบ่ได้ มอดไหมลูก
เปิดไว้
เออ มอดไว้ลูก เดี๋ยวมันเข้ากองแล้วมัน เออ มอดไว้ก่อน ตื่นมาล้างหน้าแม่ลูก มาล้างหน้าหวา
ล้างหน้าแล้ว
ล้างหน้าแล้ว ป้า ล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว โอ้ คือบ่ทันล้างหน้าเทื่อ ล้างหน้าแล้วจักหน่อยแล้วก็เมี้ยนบ่อนเก็บบ่อนเด้อ ตื่นเช้าเนาะ ตื่นเช้าแต่ละเช้าต้องเมี้ยนบ่อนสะอาดสะอา บัดสินอนแล้วค่อยปูใหม่
เปิดไว้
มอดไว้สิดอก เปิดมอดไว้ให้เด้ เบิ่ง สิไปเอาอันนั้นก่อนเนาะ อาจจะเฮ็ดหยังก่อนตอนนี้ โอ้ มุงตัวนี้กันบ่ให้มันแดดก่อน มุงผ้าบัด เอาผ้าบัดมามุง เราจะเอาผ้าบัดมุงนี้ทุกคน มุงสะบอนกินข้าวนี่ มุงห่มนิดนึง ผมเห็นผ้าบัดเหลืออยู่หั่นอยู่ บัดมุง เบิ่งมุงมาย่านนี้นี่ เขาเจ้าใส่อยู่นี่ แล้วก็สิเฮ็ดกาเบียหลังจากนั้นเนาะ กาเบียใหม่ กาเบียใหม่ แล้วก็ส่วนอันน่ะ บ่อนให้แม่เฒ่าแพทย์กับแม่เฒ่าวุแล้วแม่นสักจึกเราสิไปเฮ็ดโต๊ะกินข้าวโต๊ะไปนี่แหละ แต่จะเฮ็ดต่ำลงหน่อยหนึ่ง เฮ็ดต่ำ เพราะว่าเขาเจ้าได้นั่งอยู่โซนนั้น ออกมานั่งกินอยู่นอก เอาถ้วยบวงออกมาปะไว้นอกเนาะ เพราะว่านั่นมันอาณาเขตเขาเจ้าเฮ็ดบ่อนนอนกับบ่อนกินอยู่บ่อนเดียวกันเด้ โอ้ แม่เฒ่ามีเมี้ยนเรียบร้อยนี่ ตื่นเช้ามาก็เมี้ยนมุงเมี้ยนหยัง โอ้ Good morning สบายดี <laughs> Good morning โอ้ย ล้างหน้าแล้ว สีแข้วแล้ว อ้าว เต้าน้อยเด้ เออ คนอยู่หั่นนี่ ย่าลาว
นอนอยู่
ยังนอนอยู่หั่นอยู่นี่ โอ้ หนาวติ ห่มผ้าแล้วเด้ หนาวเนี่ย โอ้ อันพระซื้อให้หั่นน่ะ ของสาลี ของไผ ของเจ้านี่
แม่นั่น แม่อันคุณเขา
เออ ของสาลี เออ สาลีมาเปล่านี่
บ่มีแหละ บ่มีอัน
เออ สำนักฟังกันเอา เออ บ่มักฟัง เอาผู้สาว เฮาอันผู้หนุ่มผู้น้อยเขาฟังเอา เอาบัตรก่อน ນີ້ຊິເອົາເນາະ ວາງແດງ ເບິ່ງ ນີ້ໃສ່ໄປ. ມຸງຊະນີ້ເນາະ ບໍ່ໃຫ້ມັນແດດເນາະ. ກາງວັນນີ້ເອົາບໍ່ໃຫ້ມັນແດດ. ເບິ່ງກ່ອນ ດຽວແທກເບິ່ງຖ້າບັກມາພໍດີເລີຍ.
ບໍ່ໃຫ້ຫາຢຽບແລ້ວລູກ.
ຢ່າຢຽບເດີ ບໍ່ນັ້ນຊິພາເຮັດເດີ ບໍ່ໄດ້ເຮົາຊິເຮັດ
ຫາຢຽບເລີຍ.
ປູກດອກໄມ້ ເຄີຍປູກກັນນະ ໄມ້
ມະຂໍຫັ້ນ ມັນມະຂໍຫັ້ນ
ປູກແລ້ວເຮົາມະຂໍ ແລ້ວບັດນັ້ນເຮົາເອົາໄປປູກ ເອົາໄວ້ມໍ່ໆ ບັດເຮົາກໍເອົາໄປຊອກງ່າຍ ບັດນັ້ນນະ. ປູກຢູ່ນີ້ ບັດມັນໃຫຍ່ມາ ເຮົາກໍບໍ່ຖ້າເອົາໄປເອົາມະຂໍຢູ່ໄກ ບໍ່ ປູກຢູ່ເຂດມໍ່ໆນີ້ນະ. ບັດມະຂໍເປັນແລ້ວ ເຮົາກໍໄປເອົາມາງ່າຍໆ ດີກວ່າເຮົາຊິໄປຍ່າງເອົາໄປ ດີກວ່າເຮົາຍ່າງໄປເອົາຢູ່ໄກມັນຍາກ. ມະຂໍມີຢູ່ນີ້ໝົດແລ້ວເດ້. ປູກມັນກະໃຊ້ເວລາບໍ່ດົນດອກ ດຽວມັນກໍເປັນຕົ້ນໃຫຍ່ໆ ແລ້ວເປັນໝາກຢູ່ນີ້ ແລ້ວເຮົາກໍໄປເກັບເອົາຢູ່ໝໍ້ນີ້ ໄປກິນ ເອົາໄປຂາຍ.
ເກັບເອົາໝໍ້ນີ້ມາກິນໄປຂາຍ
ໄປຂາຍແດ່. ນີ້ໆ ເອົາຕົວນີ້ແຫຼະປູກນະ ຊິພາເຮັດ.
ປູກຢູ່ນາ ນານະປູກກໍເກັບເອົາຢູ່ໝໍ້ນີ້ ແລ້ວໄປຂາຍເອົາເງິນ.
ເຮົາສັກຄອນຕີໄວ້ຊະແລ້ວເນາະ. ໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າຕົວນີ້? ຕອນນີ້ມັນກ່ອນເນາະ ເບິ່ງເນາະ.
ทางนี้ เสือกมาทางนี้ กินข้าวอยู่นี้เนาะ โยมเนาะ แม่ มันนี่มาเติม เรียกมาจับไว้ก่อนเด้อ มาแดดทืด สบายดี พ่อเฒ่าจัน กินกาแฟบ่ กาแฟหมดมีบ่
มีนั่นแหละ
มีแต่เพิ่นเขาต้มน้ำแล้วกินเนาะ เดี๋ยวค่อยต้มน้ำก่อน ยังอยู่เนาะ กาแฟเจ้าเนาะ มีอยู่ แม่เฒ่า เจ้าไข่ซะละบ่ ไข่
มีไข่อัน
ต้มให้พ่อเฒ่าจันนี่ แต่ว่าจะกินไข่ต้มนี่
ต้มบ่มีอันเนี้ย
ไข่มันซะนี่น่ะ ไข่อะ เจ้าบ่กินบ่
ไข่
เออ เอามาซะนี่มันนั่นน่ะ
ไข่ก็เธอนี่ก็ได้ต้มเอา
จะซะแล้ว เออ
เอ้า บ่เก็บไข่มันอยู่โน่นน่ะ
เจ้ามีเหรอวะ เบิ่ง เอายังใส่หวดเก่าซั่นน่ะ เออ บ่มีเทื่อ ต้มให้พ่อเฒ่าจันได้แม่ เออ นี่เพิ่นกินข้าว นี่มากินอยู่ลุ่มพี้ มันจึงบ่เปื้อน โอ้ย ซอกเสือกออกมาก่อนบัดนี้ ส่งพ่อเฒ่าจันกินเด้อ ข้อยจะบ่ทันต้มดอก ข้อยบ่กินดอก กินกาแฟแล้วก็แล้ว กินกาแฟตอนเช้าแล้วก็แล้ว มันสิมีบ่น้อ เสือก ตัดมันได้บ่เนาะ เอาเสือกก่อน ອັນນີ້ກໍໄດ້ຢູ່ ເຊືອກນີ້ເອົາ
ນີ້ ມັນກິນຫັ້ນ.
ເຊືອກກ່ອນ ໄດ້ລະ ເຊືອກໜຶ່ງລະ.
ໄປ.
ເຕົ້າລ້າງໜ້າລະບໍ່? ລ້າງໜ້າແມ່ ລ້າງໜ້າສີແຂ້ວແມ່. ຮະ? ສີແຂ້ວແມ່ ໄປສີແຂ້ວມີລະບໍ່? ສີແຂ້ວແລ້ວ. ສີແຂ້ວແລ້ວ ອັນບໍ່? ລົງ ຈັບນີ້ໃຫ້ລູກ ໃຫ້ພໍ່ເດີລູກ ຈັບນີ້ ຈັບນີ້ໄວ້ ລູກມາ ມາຈັບນີ້ ອີກທີ່ໄປຈັບເອງ ມາຈັບນີ້ລະ ດຽວ ໄວ້ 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 ຄຳໂຮເດີ ຈັບນີ້ໃຫ້ບໍ່ໄດ້ ດຽວອີກທີ່ໄປກ່ອນ ຈັບນີ້ໄວ້ ເອີ.
ເອົາເສື້ອນັ້ນ ເສື້ອເຮົາມັນຄືນ ແລ້ວຈັບນີ້ ແລ້ວນີ້.
ເອີ ເກັ່ງນີ້ ໃສ່ນີ້ ນີ້ ນີ້ ກໍໄດ້ສະວະ ກໍໄດ້ແລ້ວສະວະ. ເຂົ້າຢູ່ນີ້ ສອດຕັດໄມ້ກ່ອນບາດນີ້. ນີ້ ອັນນີ້ເນາະ ນີ້ຈະກະຫົ່ມດີເດ້. ເອີ ຂຶ້ນກ່ອນ. ເຮົາຊິຂຸດຂຸມກ່ອນ. ອັນນີ້ເກືອແປ້ງນົວໃສ່ນີ້ໄວ້ເດີ້ ໃສ່ກະຕ່ານີ້ໄว้ກໍໄດ້. ນີ້ກະແຈໄວ້ນູ້ນ. ກິນບໍ່ໜັງຍຳອັນນີ້ນະ? ກິນ ເອີ ນີ້ ຈີ່ແຄບໝູແດ່. ອັນນີ້ກໍແຄບໝູນີ້ ກິນກັບເຂົ້າກໍໄດ້ນີ້ນະ. ນີ້ເດ້ ນີ້ ກິນໄດ້ບໍ່ນີ້ນະ? ກິນບໍ່? ກິນບໍ່? ນີ້ ມັນເອົາໄວ້ນີ້ແລ້ວກິນເດີ້.
ເອົາ ເອົາ
ເອີ ເອົາເລີຍ ເອົາໄວ້ກໍໄດ້. ຕອນນີ້ເນາະ ເຈົ້າກິນເອົາຢູ່ນີ້ ເອົາໄວ້ຄົວນີ້. ເຄີຍກິນບໍ່? ເຄີຍກິນບໍ່?
ເຄີຍກິນ.
ເຄີຍກິນເນີ. ເອີ ແຊບບໍ່?
ແຊບ.
ເອີ ກິນກັບເຂົ້າເດີ້. ເອົາໄປກິນກັບເຂົ້ານີ້ ມັນເຂົ້າສຸກແລ້ວ ກັບເຂົ້າກໍໄດ້. ເຈົ້າໄປໄວ້ບ່ອນເຈົ້າເລີຍ. ໄວ້ເຈົ້າໂລດ. ເອົ້າ. ໂດຍ ແມ່ນຫຍັງເດ? ກາງຕົວນີ້ເນາະ.
เรียบร้อย
เอาไปกินนะ
ฮอ <coughs> ตตี
อันนี้ผู้นี้เฮ็ดเวียกไปนอนนำแม่
มาต้มแล้ว
ต้มเลยบ่ แม่เฒ่าต้มแล้ว มักไข่เนาะ แม่เฒ่ามักไข่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ เรียบร้อยปะเนี่ย บ่อนกินข้าวอ่ะ ส่วนนี้ไว้นี้เลยเนาะ สำเร็จภารกิจ <coughs> ทุกคนเบิ่งก่อน เป็นอะไรทุกคนเนาะ ผ้าบัดพอดีสำคัญเลย แล้วก็จักหน่อยก็ได้ห่มแดดไว้ก่อนเนาะ กินข้าวเขาจะ ที่เขาเจ้ามากินอยู่ที่แล้ว หลังจากนั้นสิเอาหยัง แปลงตั้งซะนี้ ตั้งให้มันเพียงนี้ขึ้นมายองนี้ นี่ พอดีนั่งกินเลย แล้วก็สู้แนวมากก็บ่ขึ้นได้แล้วบัดนี้นะ กินอยู่ลุ่มพี้ แล้วก็บ่อนแปลงเฮือนครัวอยู่นี่ละ แต่งของกินแล้วก็มาเฮ็ดโต๊ะกินข้าวอยู่นี่เลยเนาะ เป็นแบบธรรมชาติ ถือว่าสำหรับอันน่ะเฮ็ดมื้อกินข้าวเฮาก็สิสำหรับภารกิจนี้เนาะ ก็สิเป็นเท่านั้นเนาะทุกคนเนาะ มีหยังก็คอมเมนต์ช่วยแนะนำให้บ่าวกี่แก้วแล้วก็บ่าวสักจึก แล้วก็บุญนำนำเด้อ ตัวใดที่ยังขาดตกบกพร่อง ที่ยังบ่ท่วงบ่ทันเนาะ ที่ยังบ่ทันคักทันแน่เนาะ ก็แนะนำกันเข้ามาได้เนาะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ บรรดาพ่อๆ แม่ๆ เนาะ ที่อยู่ทางภายในแล้วก็ต่างประเทศเนาะ ลุงป้าน้าอาต่างๆ ที่ว่าอยู่ทางภายในและต่างประเทศก็คือกันเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ มีหยังช่วยแนะนำพวกเฮาเนาะ เพื่อให้มาดีที่สุดให้เลยทุกคนเนาะ ช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยกัน แล้วก็เบิ่งตัวใดที่ยังขาด ที่ยังบ่พอเนาะ เฮาก็สิพยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวแก้วก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี